เมื่อวานนี้ ได้เข้าไปในห้องผ่าตัดไปดู ทีมคณะหมอศิริราชคือทางคณะอาจารย์หมอกิรติ ได้มาผ่าหัวเข่าผ่า สะโพก ให้แก่พวกยากไร้ทางหนองบัวลำพู แต่นี้เห็นว่า คนภาคอีสานเนี่ย มีปัญหาเรื่องข้อตะโพกข้อเข่าเนี่ยเยอะ เขาบอกว่าสาเหตุมาจากอะไรสาเหตุมาแต่จากกินเหล้าขาวอยู่ประจำแล้วก็กินยาชุด ยาชุดยาประดงยาอะไรต่ออะไรเขาเนี่ยนะ เออจริงๆแล้วหลวงพ่อก็เห็นอยู่เรื่อยนะ คนทางภาคอีสานเราเนี่ยเอะอะเป็นไข้ก็ไปซื้อยาชุด เป็นอะไรต่ออะไรก็ซื้อยาชุดมา เป็นชุดๆเนี่ยสเตียรอยด์ทั้งนั้นเลยนะนะ เนี่ยแหละหมอเขาบอกว่าเนี่ยล้วนแต่มาจากสาเหตุอันนี้ทั้งนั้นเลย เยอะมากเลย มา มาเรื่องข้อตะโพก ข้อเข่า โอ้เราไปเห็นหมอเขาผ่าตัดนี่ แต่ว่าฝีมือของหมอนี่ไม่ธรรมดาเลย ผ่านี่แผลขนาดขนาดคืบนี่ เออเหมือนเหมือนกับอยู่ในอู่รถยนต์เนี่ยนะ เสียงเหล็กตีป๊อกปักป๊อกปักป๊อกปักอย่าง ค้อนเหล็กกับตัวตัวบักใหญ่ ทั้งครีมทั้งเครื่องมือโอ้โหมันเป็นเป็นกองเป็นภูเขาเลยทั้งเครื่องมือมันไม่ใช่ไม่ใช่สองสามชิ้นเนี่ยมันเป็นหลายร้อยชิ้นเนี่ยเนี่ย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นมีทั้งสว่านไฟฟ้าเจาะเจาะกระดูกเข้าไปจี้เข้าไปฝังน็อตฝังอะไรอะไรมีทั้งเลื่อยเลื่อยตัดกระดูกออกมา เออแล้วเอาไทเทเนียมใส่แทน เอาไอ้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 อะไรต่ออะไรโอ้มันเขาทำนี่พิลึกแท้ แต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เราก็เราก็ยังนึกว่าเออเวลาเราไปหกล้มเนี่ยเนาะหกล้มกระแทกนู่นกระแทกนี่มาเนี่ยโอ้โหมันเจ็บไปหลายวันเลย หรือบางทีให้หมอเส้นมามาจับเส้นมันอัดแรงหน่อยเดี๋ยวโอ้แล้วบ่มไปสองสามวันเลยนะ แต่นี่ไปถามเขาว่าเอา มัน ผ่าแล่มาผ่าแหกมาขนาดเป็นคืบเนี่ย แล้วก็ไอ้ครีมบักใหญ่ไอ้ช้อนบักใหญ่มันอัดมันมันแหกมันอะไรต่ออะไรมาเนี่ยบิดซ้ายบิดขวาบิดนั่นบิดแข้งบิดขาบิดอะไรต่ออะไร แล้วก็ค้อนตอก งัดอะไรตัวอะไรต่างๆสว่านเจาะเลื่อยตัดอะไรพวกนั้นน่ะ แล้วถามเอ๊ะทำเสร็จแล้วคนไข้ไม่ระบมไปหลายวันเลยก็ไม่หรอก เอา เป็นยังไงเขาบอกว่าหมอเวลาเขากรีดแล้วเขาเขากรีดอยู่ไอ้ไอ้เรียกว่าไอ้ไอ้กล้ามเนื้อเนี่ยมันมันเป็นไอ้กล้ามเนื้อมันเป็นมันเป็นร่องๆแบบนี้ใช่ไหมเขากรีดตรงร่องแบบนี้ ใช่ไหมมันไม่ได้ผ่าไปไม่ได้ผ่ากล้ามเนื้อมันกรีดเป็นเป็นร่องเลยของกล้ามเนื้อแต่ละกลีบแต่ละกลีบอะแล้วเวลามาเย็บเข้ามันก็เข้าไปแบบนั้นน่ะ เออมันมันไม่ระบมไม่อะไรต่ออะไรโอ้แปลก พอผ่าออกจากห้องผ่าตัดแล้วหมอให้เดินให้ดูเลย <laughs> ให้ให้ลงมาเดินให้ดูเลยถือ walker เดินเลยเรียกว่าผ่าตัดออกมาแค่สองสามชั่วโมงให้เดินดูเลยไป พอผ่าตัดเสร็จแล้วก็นอน นอนนอนดู นอนดูอาการ ทั้งวัดวัดออกซิเจน ทั้งวัดไอ้ความดันอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย พอว่าอยู่ในระดับปลอดภัยแล้วก็ออกมาจากห้องผ่าตัดให้เดินเลยแต่ไหม ก็เพียงแค่สองสามชั่วโมงเดินได้เลย โอ้หมอนี่ปานเสกเอาเว้ย คนไข้ต่อไปเนี่ย ต่อไปคนไข้ประเภทนี้เนี่ย เหมือนเขาอู่รถยนต์ ตัดอันนั้นถอดอันนี้เปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยนอันนี้เข้าไปเนี่ยเห็นไหมนะเป็นเพียงแต่ว่าในในรถยนต์มันเข้าอู่มันไม่มันไม่ได้ไปตัดนั่นแหละ มันเอาขันน็อตออกแล้วก็ใส่เข้าไปแทน แต่นี่มันไม่ได้มันไม่ได้มีน็อต จิ้มไว้ เชื่อมไว้ต่อไว้ มันเป็นทั้งแท่งมันก็เลยต้องตัดออก ตัดออกแล้วต่อ เอาเอาไอ้ของปลอมเอาไทเทเนียมอะไรต่ออะไรต่อ พอต่อเข้าไปตอนนี้มันต้องต่อเจาะใส่น็อตเลยว่ะนี่ ขันน็อตสันขันสกรูเลยยาวยาวก็เป็นนิ้วก้อยนู่นน่ะ ไอ้เส้นใหญ่ก็ขนาดขนาดตะปูสามนิ้วเนี่ยไป ยาวขนาดนิ้วก้อยเนี่ย โอ้ ทำนี่โดโดโดไปเห็นเขาทำนี่ แหกแผลเข้ามาเหมือนกับแล่หมูแล่ แล่เป็ดแล่ไก่นั่นแหละไป แต่ว่าที่แรกหลวงพ่อก่อนจะเข้าไปก็นึกว่าเลือดมันคงจะไหลโจกไปอะไรแบบนั้นน่ะ แต่แล้วไม่มีมันไม่มีเลือดเขาบอกว่าเขามีเครื่องห้ามเลือดไว้ มันก็เหมือนแล่แล่แต่เนื้อไปเนี่ย เลือดนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ผ้าซับนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ส่วนไอ้ตะโพกเนี่ยจะเลือดเยอะหน่อย เลือดเยอะมันมันก็ก็ดูดใส่กระป๋องมันมันเขาก็ว่ามันไม่ ขนาดกล่องนมเนี่ยเลยไป อย่างมากก็แค่กล่องนมมันไม่ถึงกล่องนมซ้ำ โอ้มันมันมันก็แปลกอัศจรรย์อย่างยิ่งเลย แต่วันนี้วันนี้ หลวงพ่อหลังจากฉันข้าวแล้วก็จะไปร่วมปิดโครงการเขา เพราะว่าเสร็จแล้วหมอก็จะหมอนิมนต์ให้ไปไปกล่าว ไปกล่าวสมุนิยกถาปิดโครงการ ตอนสิบเอ็ดโมงนี้ แล้วก็ <coughs> ทีมคณะแพทย์ <coughs> ที่เดินทางมาก็เกือบร้อยร้อยคนเนี่ย ทั้งหมอทั้งพยาบาล ทั้งวิสัญญีแพทย์ทั้งอะไรต่ออะไรมากับทีมคณะทำงานนี่แหละ <coughs> เกือบร้อยเกือบร้อยคน แล้วเย็นนี้ก่อนจะไปขึ้นเครื่องก็ว่าจะแวะเข้ามา แวะเข้ามาที่วัดป่าบ้านตาดจะมากราบแล้วก็จะมามาก็บอกอ่าออกแต่ที่เข้ามาแล้วก็ถือโอกาสชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เราเลย ก็จะได้ไปเยี่ยมทางพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เราด้วย ทางทีมคณะ หมอศิริราชก็ <coughs> ก็มีหมอหลายแห่ง มาร่วมกัน <coughs> แล้วก็หมอพวกนี้ก็ต้องสละ สละงานสละอะไรต่ออะไรโดยการลาพักร้อนมา อยู่ตึกปิยะก็ลาพักร้อนอยู่โรงพยาบาลเอกชนหรืออยู่แม้กระทั่งหมอพม่าก็มีนะ มาเพื่อเรียนรู้ เพื่อเรียนรู้ด้วย ในเทคโนโลยีใหม่ๆความสามารถใหม่ๆอะไรอะไร หมอเขาบอกว่าต่อไปพัฒนา พาพาพาวันนี้พรุ่งนี้ให้กลับบ้านเลย <coughs> หรือผ่าเช้ากลับเย็นเลยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลยต่อไปก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ย มันมันแต่ละปีแต่ละปีเทคโนโลยีอะไรต่ออะไรมันมันเปลี่ยนแปลงมันทันสมัยขึ้นเรื่อยเรื่อยๆอะไรต่ออะไรต่างๆเห็นแล้วก็โอ้ต่อไปมนุษย์เราเนี่ย <coughs> สงสัยเหมือนเหมือนเครื่องจักรตรงไหนเสียก็เปลี่ยนตรงไหนเสียก็เปลี่ยน <laughs> คงจะเป็นแบบนั้น แต่ยังไงก็อย่าให้ป่วยเนาะ พวกเราทั้งหลายก็อย่าให้ป่วยกันแล้วกัน แม้จะซ่อมได้ก็ตามเถอะ จะซ่อมได้จะเปลี่ยนได้จะอะไรต่ออะไรแต่ดีที่สุดก็คืออย่าป่วย อย่าตอนนี้เราเราจะไม่ป่วยเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเราให้ดี อะไรที่จะทำ <coughs> ทำให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้อง ละสิ่งเหล่านั้น ก็เหมือนที่หมอเขาบอกว่าโดยส่วนมากเกิดขึ้นมาจากการกินเหล้านั่นแหละ กินเหล้ากันเป็นประจำ แล้วเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็มักจะไปหายาชุดมากิน อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเราก็ฟังหมอไว้ เพราะหมอเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเขาประสบการณ์เยอะเขาเห็นมาเยอะเขาเขารู้มาเยอะเขาทำมาเยอะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีความรู้ในสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องฟังหมอเขา หมอเขาว่าสิ่งใดไม่ดีเราก็ควรจะละสิ่งเหล่านั้น ใครที่เคยกินเหล้า มันไม่ได้มีคุณมีประโยชน์อะไรเลยมีแต่เสียเงินเสียทอง แถมเสียสุขภาพร่างกายของเราอีกด้วย แถมเวลาเมาขึ้นมาเนี่ย มันเราอยากจะพูดหยาบๆเหมือนหมาตัวหนึ่งเดี๋ยวไป เออ มัน มันไม่รู้จักไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วไม่รู้จักผู้ใหญ่ผู้น้อยแหละพอเมาเข้ามาแล้วเนี่ย มันอาการเนี่ย <coughs> อาการเนี่ยคือคนบ้าเนี่ยแหละ แต่คนบ้าจริงๆแล้วคนบ้ากับคนเมาเนี่ย คนบ้ามันยังมีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าคนเมานะ ไอ้พวกเราไปเห็นคนบ้าเนี่ยเห็นไหมหรือใครก็ตามไปเห็นคนบ้าเนี่ยยังมีความเมตตาสงสารนะพอจะช่วยเหลือได้เรายังอยากจะช่วยเหลือเลย <coughs> แล้วมีใครไปเห็นคนเมามีใครก็เขาเมตตาสงสารบ้างมีถ้าเขาหมั่นไส้เอาเนี่ย พอเตะได้พอถีบได้เขาก็จะถีบเอาตัวนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมล่ะไม่มีคุณค่าที่ไหนคนเมา เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ใครที่เคยกินเหล้าเมายานี่หยุดซะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราเอง เพื่อความมั่นคงของครอบครัวเพื่อเพื่อความอยู่ร่มเย็นเป็นสุขความอบอุ่นในครอบครัว เพราะเมาตัวเดียวเท่านั้นมันทำลายทุกอย่างเลย ทำลายเกียรติยศหน้าตาชื่อเสียง ทำลายสุขภาพทำลายเงินทำลายครอบครัวอะไรต่ออะไรโอ้ยหมด หลวงปู่ฟั่นสมัยหลวงปู่ฟั่นวัดป่าอุดมสมพรท่านยังอยู่เนี่ยนะ ท่านถามพวกศิษยานุศิษย์อยู่เสมอเนี่ย เจ้าอยากมีความสุขบ่ เจ้าอยากร่ำรวยบ่ เจ้าอยากมีชีวิตมีครอบครัวที่ร่มเย็นเป็นเป็นสุขบ่ต้องการครับต้องการครับหลวงปู่ถ้าต้องการน่ะเจ้าเลิกละเด้อ การพนันขี้เหล้าเจ้าชู้เนี่ยเห็นว่า เลิกอบายมุขต่างๆเหล่านี้แหละ การพนันขี้เหล้าเจ้าชู้อันนี้แหละทั้งนั้นแหละ ถ้ามีอยู่ในบุคคลใดแล้วมันก็ทำความฉิบหายให้แก่บุคคลผู้นั้น ทำความฉิบหายคำว่าฉิบหายก็คือความความล้มละลายนั่นนะความทุกข์เข้ามาแทนที่นั่นแหละคำว่าฉิบหาย อบายมุขคำว่าอบายมุขแปลว่าแปลเป็นภาษาเราก็ฉิบหายนั่นแหละ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอบายมุขทางแห่งความฉิบหายมันจะเป็นอื่นไปไม่ได้หรอก มันจะมีความสุขจากมีความสุขมีความมั่นคงร่ำรวยจากการเล่นการพนันจากการเจ้าชู้จาก ขี้เหล้าเมายาอะไรต่ออะไรมันเป็นไปไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าชี้บอกอย่างไรแล้วหนึ่งไม่มีสอง บอกว่าเป็นอย่างไรแล้วต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นมันทันทีเลย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่ปรารถนาต้องการความสุขต้องการสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ต้องการครอบครัวที่อบอุ่น ร่มเย็น เพื่อจะเป็นแบบอย่างให้แก่ลูกแก่หลานเด็กอนุชนรุ่นหลังของเราที่เกิดมาภายหลังเขาก็จะมองพวกเราเนี่ยเป็นต้นแบบเขาก็จะเดินตามรอยของพวกเราเพราะฉะนั้นเราก็ละอบายมุขซะตั้งแต่บัดนี้แหละ การพนันขี้เหล้าเจ้าชู้เนี่ยนะ ละเลิกให้มันหมดไปจากชีวิตของพวกเราอย่าให้มีแม้แต่นิดเดียวก็ตามเนี่ยไอ้นิดเดียวเรามันจะพาไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นโอ้ยไม่กินไม่เป็นไรละกินเหล้านิดเดียวเท่านั้นแหละ ไอ้จากนิดเดียวเนี่ยแหละมันจะลามขึ้นไปเรื่อยเรื่อยไปนะจะเป็นโอ่งเหล้าเนี่ยเป็นไหเหล้าเนี่ยไหเหไหเหล้าเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนล้วนแต่ปรารถนาความสุขความอบอุ่นก็เห็นละสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เด้อ